บายดีสบายดีเพิ่งอากอยเนาะไม่อันอหนึ่งไม่อันนึงมันใส่บุได้โว้ยทุกคนเฮามีเรื่องเชียายให้ FC เบิร์นนอร์มันเนานะเซงว่ามีเอื้อยคนหนึ่ง,เ,าางเล่ามาตแต่แต่ผู้เละตั้งแต่ปักซองพู้เล่นเดี๋ยวข่าวว่าเราพิดกับพัวปะทำอะไบางทีเราก็นอนในห้องอยู่แม่นบะ เมื่อกี้ก็นั่งนอนในห้องนั่งใหญ่เรายนี่ยางมาจะมาข้างใเดี๋ยวเรามาขอความช่วยเหลือยเรามาขอความช่วยเหลือยวันไหได้นอนว่าเราดูเราใครดูมีเงินซื้อยากในกับจะกลับบ้านไม่มีเงินใช้น้ำมันนี่แค่นี้เด็ดหนอนว่าเราไปสมัครเวียกเราไปสมัครเวียกเลยเขาบ่หับเขากรบ่หับเราเพราะว่าเขาบ่หับย้อนว่าเรามีลูกน้อยเออก็ให้ช่องเซนกับพ่อและกูกเออสมัครมีเี๋ยนะเรามาในห้องสบายดี เอไอซื้อกันเลยป้าชื่พฝนฟ้ามันตากพลนงบบ่ได้เ็นเป็นไข่บลูร,รลูกจะเป็นไนนข่บมมนนอสเบ้งองพอเถ้อจะมาแต่บ้านได่คยบ่เขายอยู่ปากอง่ันอยู่ปากโซงจะคอยมาคอยยืมรถเขายอยู่ลักเก้ามาคอยยืมรถเขา มาลอเฮ็ดเวียกเพิ่นเด้มาลอถามเวียกเขาว่าบ่เอาบ่เอามีลูกน้อยเขาบ่เอามีลูกน้อยขอยกมาบ้านก่อนแล้วจะแจกก็บ่มีเงินบ้านเขาอยู่เมืองเฟืองเนาะอยู่เมืองเฟืองพุมาผัวมาผัวอยู่ปกซแล้วผัวจไปใส่อยู่พุ่นละผิดกันติดกันกันเยแล้วติดกินเหล้าบ่จังิดกันติดเหล้ากินเหล้าติดเหล้าซื้อยังอันนี้ นางบีอาบีนางบีเจ้าเป็นคนเมืองเฟื่องเอากาตจีปีอะไรหลายปีหลายปีแหลยแต่มามาจากเมืองอะาจะมาปากซียืมรถแทะหมู่บอยืมรถเขายืมรถเขาแล้วลลนี่นจะยังเมื่อปากซองไม่ใช่ยังเมื่อเมืองเฟื่องเขายังเมื่อบ้านก่อนะเขาบุ้มม่มีเงินยังเมื่อปากเจะซื้เมื่อปากซองก่อนบอลเดี๋ยวเยี่ยมมาพื้นก่อนนะ เมื่อเพิ่นก่อนหาเงินได้จังจะได้เมื่อเรามาสมัครเกุญแต่ว่าไม่มีใครหับเอาลาวเพราะว่าเราไม่รู้งหกไอเราเหตุเบียงโบเต็มทีเขาก็บโบอยากได้อีกแล้วเจ็ดข่าวลูกอยู่ดีเอากันจับปีแล้วสามซีพีหอดบอกห้าปีแล้วแต่ห้าหกปีคิดกันเลยก็เลยมาเห็ุเวี่ยอยู่พี่เจ้าคิดกันเลยเลยนะอดอดงานลูกก็เลยอันนี้ ก็ดีมอดบ่อด้จับเลือจ้าอย่ามั้งจะขี่รถจักมาทางใดอ่ะนี่ขี่มาแต่ละเกาบริวารขี่มาแต่ี่และเกานี่แล้วมาเลาะทามเบี่ยงบ่อใด่ดีแล้วหมูยังเอาหายืมโดดมาโดยแล้วมาขอความใชยเรือทุกคนขอความใชยเรือผมมีเงินกระบะ ตะวันละสี <m <m ่ของเงินกับปักสองกอเห็นบักดี้มาบอกยังไงฮะนอกในี้ของเห็นเือหยางมาต้วาแล้วันาหนไพรอความเสือเรือนี่ยมีใครอยู่บ่ตอดิเพความเสือเรือนี่เพอความเสือเรือเนี่ยแล้วอะไรแล้วขอพความเสืยเรือนี่ยขอไปไปอีสังให้เป็นยังบอกตว่าดูไข่สบายะวือเด็เมื่อบ้าเน่พราะว่าจะมาจะได้วนางมากบ่นะบาบ่ นว่างนั้นยืนรถเขาจอามามาส่องวิญญามานี่เขาบอสฮับบอลเห็นวิญญาตไหมพอวาวแล้วมีลูกหน่อยเขาเลยบอสฮับเล้วจากเมื่อคืนเมื่อบานคืนแต่ว่ามีเงินใส่น้ำมันเนี่ยใส่น้ำมันจ้ะเราติดชมว่าคืนเลี่ยจะสิจ้างรถเมื่อบานปะโอ้ก็สิจ้างรถเมื่อบานคีนหมูยู่สันเนี่ยจอกกระฟาไปเองหมอก้อนนี่ลูกเจ้ะสบายม้อซื้อยากมันกินก็อันนี้มันอัน กันเกนมันหมุกมัน่อยแล้วผ้าแงพนมาอีกเปียเบดอเปียกเบิดเียกินนม่อยเองกัญญาเอาเวียกัญญาเห็ดพอเป็นยู่ยใส่ปลาสองปลาสองบอกิงบสู้ย่เหื่อนบอกมีติดยาบบ่มีติดยาเนี่ไปน้ำมันูเกแม่น่นแหละติดเราเนีติดชาวเนี จะจ้ไปพอกนบบันจะเสียสต์ตบิบตอนพอกนันอยู่พ่นทองเขามาเฮ็ดเวียก่ฮะอยู่พ่นทองเขามาเฮ็ดเวียกงานคน,นมาอันนั้นเลาะมากินเบียกยกันเข้กันเอหนอเข้มกันและเราไปย่างมาณาหอเนาะบดีมกับมาบอหอบก็เลยว่าเสียเงินให้เราแหละคอยกับแบบจงเงินกั <c oughs> บบุมีเงินสดมันไม่ได้เงินโอนมีเงินโอน ปกติบุคคยได้ใส่โทรศัพท์เจ้าได้บ่มีบ่บ่บ่มีโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ตัวกดปุ่มมันลูกก็กระทับน้าจอแตกจะมีลูกจะขคนผู้เดียวมีผู้เดียวกระแข่งตาคนหนีต้นลูกเรานี่ติบ่ตอนจะลงมาจะลงมาจะไดยลงมาเสะลงมาตะปักสองสเคยมีเงินห้าสิบพันติดตัวก็จ้างรถมาหอดแล้วเก่ามากเลยสุดว่าสิมาหาเบียดเคสเลยก็อาศัยวัดเบียด กินน้ำดวนเหี่ยวเบียดแมยเด็กดูไปน้ำเดนื่อยเนาะยนักเนาะเหยเนาะหนักขันทมีห่างเคยเยอะเนาะเออไอเห็ดอันนี้เด้อเมนธุรกิจเท่าเดชอันนี้เราพารกิจมีห่างยังเชียนแล้เห็ดยังภารกิจมีธุรกิจที่ช่างเย็นนะชให้เราชวยเราแบบว่ามาเห็ดเบียดแม่เนาะมีแต่เสียเงินในจอบไปซื้อย่าให้ลูกแล้วจอบกระจางรถคดารลุดเมื่อด้อเมื่อไปในจ้าชิดีก็พูดว่าอย่าบอก ดิบ่ดีบกระยุไฟยงมันเนี่ยปากน้องแป้นแล้วกันเนี่ยเราเราเคยตีจะตีบัดบ่เคยตีบัดมันอหนึ่งอยากให้แหี้งมึงก็ตีตีกับกบว่าน่ะเคยอยู่บ่ตีตีกับเธอเดียวมันตีตีเธอเดียวเดี๋ยงใจสองเซนเด้อปัดใจเดลยทึกเลองทึกเบอร์เด้อทำให้รวยนู้ดเด้อยืมรถมา เป็นยางนี่เนาะอูมเล็กน้อยใช่ไหมแข่งค้นมาสิอันนี้แข่งค้นมาแล้วมาขอความช่วยเหลือจำในห้องเห็นบัุรีมาบอกเขากระเมาแต่นางลินอยู่นี่ฮะนี่คันคือเจา้าอันไปนอกไปหน,หนักอะไรอย่างคันเจา้เจาเมื่อเฮือนบ่ได้จะขอความช่วยเหลือน้ำคนอื่นเมื่อเพิ่นกกว่าเฮาบ่ได้ไปหาข้อดักเพิ่นว่าเฮา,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 าไปหานอนน้ำพุนอื่นทุกนันนเพิ่นว่าว่าเฮาวูาจัดน่ะบอกผา้จัดก็ว่าคิดคือมานี่ก็ว่า พครจะไปคิดนะมึงเจีงซันนอุ้มลูกอุ้มเต่าขอความช่วยเหลือข่าจะจะมาว่าข่อยเขาว่าจะสิมึงองมึงมีปัญญาเรียงเขาว่าเล่าคือแต่ละเหมืองกินแต่เหล้าบอกแต่เหล่าแล้วบริษัทอย่างบอก็เฮ็ดคือกันแล้วพาพื้นพายยังโจให้เขาพาฟื้นน่ครับบ่รับจางพาพื้นบอกตอนนี้เราคือยู่แทวนั่นแหละเนาะเราบด้ตาหมาจะบอกจะออกมาเป็นนี่บด้ตามเนาะบได้ตามมี เ,เงินทัพเนี่ยแล้วก็หเจ้าอยู่บ่เลี้ยงดูงแต่ละเดือนมีแต่ซื้อข้าวซื้อของกินมาป่าแล้วก็แล้วอ,อ,อันนี้พิดกันบัดลูกบัตสบายมีเพลินมีแต่ใส่เสียงใส่าอารมณ์ม,มีแต่อยากหายบ่มีว่าจเบิ่งสวยกันแล้วก็บ่คิดว่าเออลูกเอาอันนั้นเด้อเอานี่เด้อให้ลูกกินบม่มีมีแต่หายอย่างเดียวเกือบจะปีเลยก็บ่าสามสิบสามสิบเอากันก็หาหกปีเลย ว <pir> ่าเจ้าคือบ่กลับบาปเมื่อเมืองเฟืองก่อนก็ก็อยากเมื่อแล้วเงินบ่มีพ่อแม่ยังอยู่บ่ยังอยู่เบเขาบ่จือยังอยู่บ่อยู่เมืองเฟืองยังมีเฮือนมีาอยู่บ่มีอ่อมีหมดพ่อแม่ก็ยังอ๋อถ้าว่ากลับไปนี่ก็จือทางเมืออยู่ดิจืออยู่มาอยู่พี่เจ้าก็เคยเคยเมืเยี่ยมยามอยู่ตั้งแต่เอาพมาเคยเมือยู่เมือันงงสงกรานต์นั่นแหละเมื่อแล้วก็มานี่ พ่อแม่เล่ากันยั่งยู่อยู่เมืองเฟืองแต่ว่าลูกมาอยู่พี่พ่อแม่ก็หูยบอกว่าพูว่าจะเป็นภาษาเขาหูแหละพ่อแม่เขาจะบอย่าว่านำยนบอกว่าฟังเผืองบอกว่าบอกปะอันยังบุปปาเขาบอกเจ้าก็บุปปาหรือเจ้าคือบุปปาเราฟ้ปปาอะไ้ต้นลูกอดีตวันหยวนฮักอันแรกไอ้ต้นลูกเนี่ยนว่าได้ลูกน้ำกันอันลูกใหญ่มากนะทำหาพ่อจะติดตอบจังได้คิดว่านี่ าจะไปจั่งรถเมื่อซื้อยาให้หนองนี่เด้อนั่งยังอันนี้ก็นั่งบีนั่งบีวะผู้หญิงบอกผู้หญิงโอ้ขวบจะผู้ชายวบข้ายคือผู้สายไฝงกับว่าคือผู้สายมันตื่นล้วบอกหนาตายังนอนแข่งพนมายังนอนเด้อยัาดีคนตาคนมาพนก็ฮะสเพียแห้งก็พี่อะในนอนตลอดฉันจะกินเข่าแล้วบอี่กินแล้ว เป็เขาแล้วนะ้องตายช่องแสนเดือไปจ้างรถมาเดืยอยขับใจเดือยเดือยไปซื้อยาให้ลูกเจ้าเดือยอัไหมาอะไรจะมืออนะไมา,มาแต่เมื่อวานนีมาวานนี่จะไปเลาะถ้าได้ในเลยเห็ดเหวี่ยงกันเลาะแถวแถวในเมืองรอแถวในเมืองมาเมื่อวานนี่ตอนแรีงมันนอนอยู่เพื่อนมุ่งบุญเจ้าของรถน,นั่ออแนแล้วก็ตื่นแต่สาวแล้วก็พากันมาเลาะทำวิง่ง ก็นี่แจนจะควองข้อคว่างรถโทรศัพท์กับบุ๋มีเกื่อเกื่อซื้อยังก็เอลื่อซื้อนางงตัวนางงตัวนางเพื่อนจะแถวได้ปักสองอยู่วัดตลาดอยู่ตลาดรู้บอกแถวตลาดบอั้งแถวตลาดนู่เนาะเออเอ้าวจะได้ก็คอยเมื่อได้พลก็เศ้าเลยโดยกคอยขี่เถอะเหมืนหลังเลยมีเล็กน้อย จกอหอนี่มันเลยมันบอกไปเลยห๋อตู้อิดมาหันผเห็นยังเลยเลยตอนอยู่ห้องเพราะว่าอุมีสัตว์อสินะเพราะความซื้อเยอะนี่เพราะว่าจะเป็นยังบอกแล้วนะไม่พกอเพื่อนเนะแต่ว่าเห็นโบเห็นในเด็กหน่อยแล้วสุ่มเลยพิดไปไอ้สิเลยนะนี่เดี๋ยวก็คือเห็นนี่แล้วพดไปเพราะว่าฝนมันตกแงมากเป like. ิดมาเห็นตินาเด็กหน่อยอ๋อเอ้าเอื้ยสชคดีเด้อสชคดีเด้อขอบใจลายๆเด้อให้ถูกเล็กถูกเบอร์ คอยเมืออไรเรื่อยๆด้าหรือหล่ะขอบใจขอบใจเรเป็นยังโอเคขอบเหตุขอบข้อใจขอบข้ออะไรเอื้อยไปนั่งเราอยู่ปักซอยเราเป็นคนเมืองเฟื่องเจอกันอยู่ที่พนทองผมหกแขกที่พนทองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเราอย่างมาในฮากินี่เราใครในดอกเราขับรถยังเป็นอยู่โมยังหายืมรถหายยืมสิวัมหาพอเข้าเออ คอยเมื่อเด้อไอเด้อลูกเราฝุ่นเบิ้องหะอุ่มอุ่มอย่าคือลิงเลยเรามาเซือกแล้วเราก็มดแล้วเราก็เบิดทางแล้วแหละเราจังมาหาความชเฉลือนี่บ่มีเงินเลยเลยยังเฮ็ดวีอ่ะกตเขาบ่หับเลยข้าวแล้นบ่มีเงินสิไปหาเงินเธอได้ไปหาขอทานบ่แบบนี้บ่กตบ่น่ะเราก็หาความชเฉลือ เขามาตามห้องแถวดีแล้วเรามาถึงห้องแถวจะต้องเขาายูเนสก็ทำประโยชน์กาอยู่ก่เางี่อเงียบแล้วอยู่นี่มือเขาออกไปถ่ายคลิปกับหอยนี่แหละทุกคนการเลือกพวพิษขิดจนวันใต้เขาว่าเห็นบอกเขาไมผพวดีหักซาไวซาอลิตาหิมอลิตาเขาบอกว่าเลือกพวพิษขิดจนวันใต้เขาใจบ่วนะเเลือกเนี้ เลือกเมียพิษก็คือกันเลือกใหม่เอ้อกระหักคนนี้แล้วกูกันเนาะนี่แหละก็ต้องมีเงินอยู่ได้เหาก็เป็นยูทูบเบอร์ด้ก็ให้เอึอยลาวไปเสือยาแล้วอย่างตัวกะยานะเด็กตัวกะสร้างไปสมาเจตนาอะไรกะสร้างแต่ว่าเขาอะไรช่วยแต่ว่าไอ้ต้นเบิ้งไอ้กูว่ลูกลาวฮันเด็กหน่อยไห้ช่วยบอกอีต้นเนาะนอนดูดนมแม่นอนอยู่ในหันบุหงะเมื่อยฝนตกก็ยังบุหงะเมื่อยเออเอ่อโต เรวเขามาในนี่มันบอดีนี่ดิเอ้ยกะห้อยไหนดิระเบิดออาได้ก็ขอคมชดเลือดในอ่ะนี้กูก็นอนอยู่ในหันเนี้ยตอนหนามากูก็จะตื่นขอความชดเลือดใ่เด้อหรอวะฮะยกูก็งงอยู่นอะออกมาเงินโอนมีแต่เงินโอนดิเงินในทงแล้วบอกิดชูฟังว่าเมื่อ่จะเมืองเฟืองบ่มีเงินอย่างกับบ้าทโจกวางเงินกับผมมีมีแต่เงินโอนแล้วมันซี ถ้าเราในบัญชีแล้วก็บบุมีโทรศัพท์อีกบุมี่บูจัมเนบันซี่เราเมื่อบ่านเราก็ยังปรับความใจกับพวกเราอีกเบึงนี่เราบอกว่าป่าบ่ได้ยหักแห้งปวดว่านี่แหละพี่น้องจะว่าได้พวกเรามาหมิ่นว่าโอ้ยเมียกูนี่แล้วมันติดยาปวดใตายกูสซ่เซิร์ฟในบูดีเอ้ยยังนอยเขาก็ได้สวยเนาะนี่แหละทุกคนคนลาวเหมือนกันเนาะ มีซิบให้ซิบมีเศ้าให้เศ้าเด้อเห็นกันในทางกระชากท่ายกันไปซ้ายไม่ทาบางทีเด็กหน่อยมาคลองเงินบางทีเขาบ่มีก็มีเหตุผลของเขาเมียนน้อแม่นบปล่าเมียนเนี้ยบางที่คน้อท่านเขาก็บาเบาเขาก็นเลยก็แล้วนะเขาคล้อกับคล้อไปเฮาบ่มีเฮาก็บ่ให้เบามีเฮาก็ให้เออสองพันก็ให้ไปนะแล้วแต่เจ้ามีซ้ำในเฮาก็ให้ซ้ำเฮามีอันเนี้เอาวอแมนซ้ำซวยอะไรซ้ำเฮาซวยไรเห็นนะ พู้ยอว่าแข่งขามี <Man. S 2> แข่งขามีกับบางที่กับบอกพู้ว่ามันเสียบเวียกงานอไรที่ไพ่เสียบเอ้าอะไรบางที่บบททแข่งขามีอยู่พู้ว่ามีเงินมีคำกับบ่มีอันนี้เลยบางที่เวียกงานเขาบาทวง n g บทันเลยบางคนกับครบเบิดอยูมือตีนนี่ั่งนี่ทุอ,อย่างครบมาทุกอย่างแต่ว่าม่มีรายลหลอีกชั่งกับมีเขาก็รอขอไปนำทางเออ เจ้าก็เจ้าก็ให้เจ้าบ่มีเจ้าก็บ่ให้บ่บเป็นยังนะแม่นแล้วก็ให้น้กกนำก็บโบเขานำ้ำเออไปเฮ็ดเวียกในน้ำหมดแล้วในน้ำว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกจุฬาเจ้าหุบบอลเฮ็ดเวียกเจ้าก็แนะน้ำให้เขาไปแม่น,นะนเลยดีนะนี่แหละพี่น้องเลยคลิปในกระโบมี่ยังนนเนาะช่วยเฉลือเอ๋ยนางเราอยากไปหาเจ้ากรับ,บ้านเอออยากหบปลาหาปลาเรา,เรา,าเราไปเจอกันยูโฟนทองเว้ย บอลบักซีเลยบาเดียวก็บักซีกบอนมึงหอมอีโอดก็อยู่ห่างเฮ้ยในเรื่น้องคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ในเด้อกดไลค์กดซับสไคร์เนาะกับเบียร์ทายดอกก็อยากถ่ายแน่ก็บเบียร์ทายแน่แหละก็ถ่ายเลยซะเนาะถ่ายให้เอฟซีเบิงอ้าวก็แบบนี้อยู่แล้วนะ ทัพพถ่ายก็บแบบนี้โปรไดซ่เลืองเล่าเป็นแบบคติซ้อนใจเดเอดเมนเอาบัวกับขึ้นกระขาก่อนจะเอาเดอ้ออีนางเดอ้อเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงเดอ้อแบบนี้แหละถ้ามีคนดีๆหักเจ้าเจ้ากับควรหักเขาไม่มนใจชิตี้เขาเมนนะแมนบอกเมนใจชิตี้เขาจะตีเขาอะไรเอาบอกไล่กสิยาเอาเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบใจเนอะอทางผู้เบิงโฆษณาให้เบิงอากลอย <c oughs> บ๊ายบายยะตี้คอยจะออกให้บอก